สวัสดีครับนานาทุกท่าน มาครับ กลับมาแล้ว ก็เอาของหนึ่งอย่างที่หิ้วกลับมาเอามารีวิวมารีวิวก่อนแล้วกันครับ ก็นานาก็เห็นกันไปแล้วกับ Daiwa ไอ เอ็ม แซด Limit Breaker ก็เดี๋ยวรอดู test การใช้งานในไทยอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้พอกลับมาไทยเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่ารอกเนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพแค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอถึงไทยปุ๊บ จะไม่สามารถใช้งานแอปได้เลย ซึ่งหมายความว่าเราไม่สามารถเข้าไปเช็คระยะการตีของรอกเราได้ ซึ่งถามว่าโอเคไหม ผมมองว่ายังโอเคอยู่นะ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่นะครับ แต่ก็คือสรุปง่ายๆ ถ้าน้าจะซื้อ Daiwa ไอ เอ็ม แซด เดี๋ยวรอฟังตอนคลิปหน้าอีกทีหนึ่ง คลิปนี้เรามาคุยกับพระเอกของงานกับคุยกันก่อน test รอบนี้ก่อนครับ กับคัน Rigid Design Wild Side ครับ Take a walk on the wild side รหัสคันเนี่ยเป็น ดับเบิลยู ซี หกหนึ่งหนึ่ง เอ็ม เอช ไฟว์ รองรับเหยื่อตั้งแต่ ห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กรัม เวทสายเนี่ยเป็น สิบขีดยี่สิบ ปอนด์ มันมีอะไรเจ๋งครับนะ ต้องบอกก่อนครับว่า Rigid Design เนี่ยเป็นบริษัทผลิตคันเบ็ดที่ทำคันเบ็ดให้หลายๆบริษัทมาก ก็ยกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างคันหนึ่งก็คันของค่ายพญา เอ็น ซี เหล็กครับ Fenwick ซึ่ง blank เนี่ยจะเป็น blank ตัวเดียวกันกับอารามิดของคัน Fenwick ตัวรุ่น top ๆเลย ซึ่งใช้เป็น blank อะไรเหรอครับ เนี่ยเลยครับ Aramid Reinforcement Aramid เนี่ยย่อมาจาก Aromatic Polyamide นะครับ เป็นเส้นใยโพลีที่ใช้ในธุรกิจการบิน ยานอวกาศ เรือดำน้ำ แล้วก็พวกชุดกันกระสุน เสื้อเกราะกันกระสุน จุดเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเรือเดินทะเล แล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือหลักๆเลยเนี่ยก็คือทนความร้อนสูง แล้วก็แข็งแกร่งสุดปะล่ะ เทคโนโลยีเดียวกับอวกาศ เวอร์วังอลังการมาก เป็นยังไง ไปดูพระเอกของงานกัน สเปคกันคร่าวๆก่อนนะครับ เคลมไว้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากรัม คันเนี่ยยาว หกฟุตสิบเอ็ด นะครับ หกฟุตสิบเอ็ด กับน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากรัม ผมว่ามันไม่เยอะนะ ผมมองว่ามันไม่เยอะ ไม่ได้ไปเข้าข้างคันเลยนะครับ สำหรับความยาวคันระดับ หกฟุตสิบเอ็ด เนี่ยผมว่าสั้นอะ เอ้ย เบานะ ไม่ถือว่าหนัก คันเป็น ห้า ท่อนนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันเลยทีเดียว ไงล่ะ อ่ะ อันนี้หลุดออกไปละ เนี่ย เขียนไว้เลยครับ พีสุ ก็ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เวลาไปถามห้าท่อนก็นี่เลยครับ โกพิสุ <laughs> ห้าท่อน ห้าชิ้น รวมกันหมด คันวางไกด์ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ เป็นฟูจิ เคไกด์ แล้วก็วงในเป็นซิก ส่วนเนื้อแบงค์นะครับ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นเป็นแบบป้องๆ เกลียวๆ เนี่ยแหละครับ การพันแบงค์สไตล์ของ Rigid Design แล้วเขาก็จะมีเป็น Rigid Design Wide Size ที่เป็นตัว custom นะครับ นานะสามารถเข้าไปสั่งให้เขา custom คันให้ได้จากในเว็บ ซึ่งแต่ละคันก็จบงาน custom กลับมา ก็ว่าที่ สองหมื่น ถึง สองหมื่น บวกถึง สามหมื่น นะครับ อยู่ที่สเปคที่นาต้องการจะ request ด้ามเนี่ยเป็นไม้ก๊อก เดี๋ยวโดน ยู สี่สิบ แน่นอน วิวซิสเป็นฟูจิ ส่วนตรงนี้ก็มีคำว่า Rigid Design เรียบๆนะ ดูแบบดุดัน ตอนนี้ก็ยังมีเขียนระบุไว้อยู่ รองรับเหยื่อตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบเอ็ด กรัม เวทสายที่ สิบขีดยี่สิบ ถามว่าทำไมน่าสนใจเหรอครับนะ หลังๆเนี่ยน่าจะสังเกตเห็นว่าผมรีวิวพวกคันสไตล์พกพา สี่ห้า ท่อนเยอะขึ้น เริ่มจะเห็นกันบ่อยขึ้น ถ้าไล่มาตั้งแต่ก็ตั้งแต่ Daiwa Air แปด Abu Garcia World Monster Zodias ห้าท่อน แล้วก็ อืม มีอะไรอีกล่ะ อ๋อ Daiwa Black Label แล้วก็เนี่ยครับ Rigid Design เรียบๆ สวยๆ คันยุคนี้ครับนะ ผมอยากให้นาเลิกกังวลกันได้แล้วจริงๆนะ กับการว่านะครับ มันจะระเบิดตรงข้อต่อไหม ไม่ระเบิดแน่นอนครับนะ อ่ะ มาดูกันว่าเข้าไปลึกขนาดไหน เนี่ย ไม่ระเบิดครับ ผมยืนยัน ยังไงก็ไม่ระเบิด ข้อต่อก็ตามนี้นะครับ มีจุด mark บอกไว้ว่าเอาปลายลูกศรกับปลายลูกศรชนกันนะ ง่ายในการต่อ แล้วก็ง่ายในการพกพา แล้วก็ ง่าย ในการคิดไปเลยครับว่ามันไม่ได้หักง่ายๆ ส่วนคันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ เอาไปโดนกับเทพาแน่นอน อาจจะ เดี๋ยวคงเอา Daiwa ไอ เอ็ม แซด ประกบ จะได้ test ทีเดียวในคลิปเดียวกัน ไม่ต้อง test หลายคลิปมากมาย อาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปนี้ ตอน test ก็อย่างว่าแหละครับ จะได้ดูการทำระยะรอกด้วย แล้วก็คุยกันเรื่อง ระบบหน่วงของ Daiwa ไอ เอ็ม แซด ซึ่งผมว่ามีน้าหลายท่านสงสัยกันเยอะว่า นะครับ แล้วมันจะทำงานดีไหมครับ มันใช้กับแอปไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวรอดูกันครับ ทุกอย่างยังทำงานแต่ระบบเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบหน่วง ระบบ เลือกระบบหน่วงไม่ว่าจะเป็นระบบ ปกติ standard ระบบสาย พี อี หรือว่า ระบบ Long Cast แล้วก็ Max Break ยังใช้งานได้เต็มร้อยหมด เพียงแค่ว่าไม่สามารถเช็คระยะการตีได้กับ ไม่สามารถระบุพิกัด จี พี เอส ที่เราไปตีมาได้ แค่นั้นเองผมว่าถามจริงว่าน่าเสียดายไหมก็เสียดายนิดๆ แต่ก็คือเราก็ว่ากันที่ต้องลุ้นกันครับว่าเจนหน้าเขาจะอัปเดตไหมหรือว่าแอปเขาจะอัปเดตให้ใช้นอกญี่ปุ่นได้ไหม ถ้าใช้ได้ก็บอกเลยครับว่า ราคาเข้าไทยไปไกลแน่นอนครับ น่าจะมี สามหมื่นสี่พัน ถึง สามหมื่นห้าพัน บวก ผมเดานะ ประมาณนั้นแน่นอน เพราะว่าราคาเปิดตัวในญี่ปุ่นก็ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โชคดีที่ช่วงที่ไปซื้อ เป็นช่วงที่ลดราคา Golden Week อยู่ก็เลยได้มาราคาไม่สูง ก็ตามนี้ครับ ส่วนนานาท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมตรงไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือพูดตกหล่นไปก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ครับ เห็นปุ๊บผมไปตอบให้ปั๊บ ตอบช้าไปบ้างก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ก็คลิปหน้าบอกไว้เลยครับ เป็นการเอา Daiwa ไอ เอ็ม แซด มาคุยกับคุณปู่เขาหน่อย แซด สองศูนย์สองศูนย์ มาดูกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แซด สองศูนย์สองศูนย์ ที่ออกมา น่าจะเป็นหลักเกือบเกือบสิบปีแล้วนะ พอเขามาเป็นเจนใหม่ในร่างของ ไอ เอ็ม แซด มีอะไรต่างกันไปบ้าง ตรงไหนเปลี่ยนไปก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิป คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ